สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมอร่อยร้องไห้ของเราอยากจะพาทุกคนมาเข้าครัวทำอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะแนะนำเทคนิคการทำอาหารแบบญี่ปุ่นที่ช่วยให้ทุกคนทำอาหารได้ง่ายขึ้นแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ
Okay.
ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าช่วงนี้ค่าแก๊สแพงขึ้นมากจริงๆ ก็เลยเราอยากจะแนะนำวิธีการต้มไข่แบบที่ประหยัดแก๊ส ประหยัดน้ำแล้วก็ประหยัดเวลาให้กับทุกคนเอาไปใช้แล้วก็ลองทำกันดูนะคะ ปกติแล้วเรามักจะชินกับการต้มไข่โดยใช้ปริมาณน้ำที่เยอะแบบนี้นะคะ ใช่ ก็รู้สึกว่าใช้น้ำเยอะแล้วกว่าน้ำจะเดือดเนี่ยก็ใช้แก๊สเยอะด้วยเหมือนกัน แต่วันนี้ค่ะเราจะให้ทุกคนได้ลองต้มไข่โดยใช้น้ำแค่หนึ่งร้อยซีซีเท่านั้น อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะ สิ่งสำคัญก็คือหม้อค่ะ แล้วก็ฝา อันนี้สำคัญมาก ใครจะใช้หม้อหรือกระทะก็ได้ แต่ที่สำคัญต้องมีฝาค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย ถ้าเป็นไปได้นะคะ ขอใช้ฝาที่เป็นกระจก เพื่อว่าตอนที่เราต้มเราจะสามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในได้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าต้องมีฝานะ โอเค แล้วก็ถัดจากนั้นค่ะ น้ำเราใช้อย่างที่บอกคือหนึ่งร้อยซีซีนะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ห้าฟองในการสาธิตให้ทุกคนดูค่ะ แต่ว่าวิธีที่เราจะต้มไข่สามารถเอาไปปรับใช้กับการต้มไข่ในปริมาณที่เยอะกว่านี้ได้จะเป็นห้าฟองหรือว่าสิบฟองก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะอยากจะแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะที่แม่บ้านชาวญี่ปุ่นจะทำกันก่อนต้มไข่นะคะ จะอยู่ในขั้นตอนการเตรียม วิธีนี้จะทำให้หลังจากที่ต้มไข่เสร็จแล้วจะแกะไข่ได้ง่ายขึ้น เรามาดูกันค่ะ วันนี้อยากจะแนะนำสองวิธีนะคะ ที่ญี่ปุ่นจะมีอุปกรณ์นี้ ก็ด้านในนี้จะมีเข็มค่ะ ถ้ากดลงไปจะมีเข็มโผล่ออกมา ก็วิธีใช้อุปกรณ์นี้นะคะ เราจะใช้ไข่ค่ะ เราจะเอาส่วนก้นของไข่ที่อ้วนๆนะ ก็วางลงแบบนี้ แล้วก็จะกดลง จึ๊บ อย่ากดแรงนะคะ ไม่งั้นจะมีสภาพเป็นแบบนี้คือไข่แตกร้าวค่ะ อันนี้ใช้ไม่ได้ ลองใหม่อีกครั้งนะคะ รอบแก้ตัวค่ะ อืมโอเค อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องกดแรง สังเกตว่าที่ก้นไข่ของเราจะเป็นรูเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะที่จะช่วยให้ตอนที่ต้มไข่แล้วแกะออกได้ง่ายค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีอุปกรณ์นี้ ก็มีอีกหนึ่งวิธีค่ะ ซึ่งอุปกรณ์นี้หาได้ในทุกครัวแน่นอน ซึ่งก็คือช้อนนั่นเอง แนะนำว่าเป็นช้อนที่เป็นช้อนทานข้าวด้ามยาวนะคะ เรามาดูค่ะว่าจะทำยังไง วิธีนะคะก็คือเราเอาไข่นะ แล้วก็ใช้ส่วนก้นของไข่ตรงส่วนก้นใหญ่ๆนะคะ ทำแบบนี้นะ จับตรงปลายช้อนแบบนี้นะคะ นี่ลองดูกันค่ะ วิธีก็คือเราจะเคาะตรงเปลือกไข่ ไม่ต้องออกแรงเยอะเคาะเบาๆให้มีเสียงแบบนี้นะคะ นี่สังเกตค่ะที่เปลือกไข่จะมีรอยร้าวเล็กๆน้อยๆแบบนี้ถือว่าใช้ได้ผ่านค่ะ ถ้าเคาะแรงเกินไปแตกอันนี้ไม่ได้นะคะ โอเค ตอนนี้เราได้รู้เทคนิคการช่วยให้ไข่แกะง่ายขึ้นหลังจากที่ต้มสุกแล้ว ตอนนี้เราจะมาเริ่มขั้นตอนการต้มไข่แล้วเราก็จะมาดูกันค่ะว่าจะได้ไข่ออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนเนาะ เราก็จะใส่ไข่ของเราที่เตรียมไว้ ตอนนี้เราใช้ห้าฟองค่ะ และเราก็จะใส่น้ำหนึ่งร้อยซีซีนะคะ ปิดฝาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดไฟใช้ไฟแรงค่ะ ตอนนี้เราสังเกตเห็นว่าน้ำในหม้อก็เริ่มเดือด เราสามารถลดไฟลงได้ แล้วก็ขั้นตอนที่สำคัญก็คือเราจะกด นาฬิกาจับเวลา สาม นาทีค่ะ แล้วเราก็จะลดไฟลงนะคะ ลดไฟลงให้อ่อน ใช้ไฟอ่อนได้ค่ะ แต่ขอแค่ให้น้ำในหม้อยังเดือดอยู่นะคะ แล้วก็จะรอไป สาม นาทีค่ะ นี่ตอนนี้เราครบสามนาทีแล้วก็จะปิดไฟนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกด อีกเจ็ดนาทีค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องเปิดฝาค่ะ ปล่อย ไว้แบบนี้ แล้วก็รอไปค่ะ นี่ตอนนี้เราก็ได้เวลาครบแล้วนะคะ สังเกตว่าน้ำของเรายังอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าไข่ข้างในเป็นยังไง ตอนนี้เราจะดูค่ะว่าจะแกะง่ายไหมจากเทคนิคที่เราใช้นะคะเดี๋ยวว่าขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึง ไม่ใช่ระวังนิดนึงระวังมากๆค่ะเพราะมันร้อนจริงๆนี่ โอ้สุดยอดเลย แกะง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่าไข่ให้ทุกคนดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้หลังจากที่เราต้มไข่ครบสามนาทีแล้ว เราได้ปิดไฟค่ะ แล้วเราก็ได้พักไข่รอ สองนาที สามนาที แล้วก็สี่นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นความแตกต่างของไข่มากขึ้นนะคะ จะเป็นเรารอ ห้า นาที รอ หก นาที รอ เจ็ด นาที แล้วก็ แปด นาทีค่ะ ว่าจะเป็นยังไง เริ่มจาก ห้า นาทีก่อนนะคะ ว้าว ตอนนี้ หก นาทีค่ะ เจ็ด นาทีค่ะ และก็ แปด นาทีค่ะ เราก็จะเห็นความแตกต่างของไข่ ที่ใช้เวลาในการรอต่างกันค่ะเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาไข่ของเราที่ใช้เวลาในการต้มแค่สามนาทีแล้วก็ปิดฝารออีกเจ็ดนาทีก็จะได้ไข่ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยน่ากินมากๆ ใช้ไฟใช้น้ำแล้วก็ใช้เวลาน้อยจริงๆค่ะ ช่องอร่อยร้องไห้ของเรานะคะ มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็จะมาบอกเทคนิคดีๆในการทำอาหารแบบญี่ปุ่นค่ะ จะช่วยให้ใครๆก็ทำอาหารได้ง่ายๆไม่ยากเลย ถ้าใครไม่อยากพลาดเทคนิคหรือเมนูอาหารญี่ปุ่นแบบของแท้ต้นตำรับนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างรอไว้เลยนะคะ
I'm just trying to get something smoky I do for you. I'm just trying to.